Every breath, my past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time. I tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits. Don't be rigid, always work towards a prime. thank you Right I I สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆที่เข้ามานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยสรุปเกมที่เหลือกันนะครับก่อนที่ทางแคนาดาและก็เยอรมันจะมีการแข่งในรอบ9มามงเช้าของวันนี้สําหรับแฟนๆที่กําลังติดตามแล้วก็รับชมอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันตอนเช้านะครับ วันนี้นะครับ9โมงเช้าเราจะร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าทางเยอรมันนะครับจะสามารถที่จะเอาชนะแคนาดาได้หรือไม่หากเอาชนะไม่ได้ผลจะเป็นอย่างไรแฟนบอลกดไลค์กดติดตามแล้วกดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อที่เป็นกําลังใจแล้วก็เรียกแฟนๆท่านอื่นนะครับที่ยังไม่เห็นไลฟ์นี้เข้ามาดูและเข้ามาดูแล้วก็สรุปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรอแฟนๆเข้ามาอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูสรุปว่าเกมที่เหลือแล้วก็เกมที่แคนาดาจะเจอเยอรมันจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นนัดสุดท้ายของสาวไทยของเรานะครับอีก ก็ต้องอรอลุ้นกันนะครับว่าสาวไทยของเราจะสามารถเก็บได้หรือว่าเล่นได้เต็มที่เหมือนเมื่อคืนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่ปลุกใจเรามากๆนะครับเมื่อคืน,นแฟนๆสามารถพูดคุยผ่านไลฟ์ได้นะครับเพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับในเกมกัน แข่งขันของสาวไทยของเรารวมถึงเกมอื่นๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเป็นทางญี่ปุ่นนะครับที่แข่งกับเซอร์เบียสวัสดีแฟนๆที่เข้ามานะครับ เดี to to so ๋ยวเราจะร่วมพูดคุยกันแล้วก็สรุปเกมนัดที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราไป <c oughs> เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์ของสองสาวนะครับว่าสองสาวเขาให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรนะครับ ก็อขอบคุณมนสนุกสานในเกมเลยนะคะเพราะว่าเขาเขาก็ทำกันบ้างเนนแล้วก็เราก็สามารถแกแยกเนสานกาที่แยกกนมาแล้วก็พลิกกลับมาเป็นตัวเองได้

ตลอดเลยอ่ะเขาก็จ้องเราเขาจ้องกินเราเราก็กินเขาต่างคนต่างกินยานุนยานุนิษมาั้งต่างเขาก็ลุกเสุดท่านี้หรอ่าพี่ินี่สุทนี่างอค้าตั้งจแต่่อนีเขาจะได้เรา่ขนมกสนุกดีค่ะมันกมันก็สนุกดีเหมือนแบบมันโดนยิงอะไรประมาณนั้นก็ นนี้ออก็แรแงแร่นแงแงแรงเร็วแล้ก็แรงด้วยค่ะถ้าคือโดนเต็มก็แรงอะอ๋อชจะมหลลูกที่บีก็ฟาดนะคะวันนี้ใช่ค่ะคือฟาดได้ตงฟาดแล้วค่ะจังหวะนี้อือก็เป็นบท ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับของน้องๆนะครับที่ได้สัมภาษณ์ไตนะครับเดี๋ยวเราไปดูตารางนะครับตารางที่เหลือนะครับตอนนี้สาวไทยของเรานะครับก็จะเหลือแข่งอีกแค่1นัดนะครับซึ่งผลแพ้ชนะนะครับก็จะอย่างที่เห็นไปนะครับถ้าไทยของเรายังแพ้ก็จะเป็น5-7นะครับ อันนี้ถ้าชนะนะครับถ้าชนะจะเป็นหกหกนะครับไม่ใช่ห้าเจ็ดนะครับถ้าชนะก็จะเป็นหกหกส่วนโดอมริกันนะครับตอนนี้เป็นห้าเจ็ดนะครับผลที่เป็นไปได้ก็คะแนนไม่สามารถขึ้นได้แล้วนะครับเพียงแค่สิบสี่คะแนนเพราะฉะนั้นไทยก็จะเหนือกว่านะครับส่วนทางแคนาดานะครับเหลือแข่งอีกสองนัด แคนาดาชนะแค่นัดเดียวแค่นั้นก็จะมีผล5-7เท่ากับไทยนะครับแต่ถ้าเกิดแคนาดาชนะ2นัดก็คือเข้ารอบได้เลยส่วนโปรแลนด์นะครับโปรแลนด์ก็จะเหลือแค่นัดสุดท้ายนะครับถ้าชนะก็สามารถที่จะมีผลแพ้ชนะเป็น5-7คะแนนก็จะไปวัดกันที่สาวไทยของเรานะครับ ซึ่งทางเยอรมันนะครับเยอรมันก็ยังเหลือแข่งอีก2นัดนะครับถ้าชนะหมดถึงจะได้5-7นะครับถ้าเยอรมันมีการแพ้แค่ประมาณสัก1เซตนะครับแพ้แค่1นเกมนะครับก็ตกรอบเหมือนกันตอนนี้นะครับภาพรวมก็จะเป็นไทยกับแคนาดานะครับที่มีโอกาสเข้ารอบนะครับถึงแม้ว่าโปรแลนด์จะชนะนะครับแต่ก็ต้องไปดูที่ จำนวนเซตหรือว่าข้อได้เปรียบเสียเปรียบอื่นๆนะครับสำหรับนัดที่เหลือที่อาจจะเป็นไปได้เป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูกันก็ต้องดูนะครับว่าโอกาสจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ตรงนี้นะครับตอนนี้แคนาดากับทางเยอรมันนะครับก็จะมีการแข่งในนัดที่11ของทั้งคู่นะครับหากว่าการแข่งขันของแคนาดาเอาชนะเยอรมันได้นะครับก็จะเป็น56นะครับผลแพ้ชนะก็ขยับมาเป็น56แต่ถ้าเกิดแพ้นะครับแพ้เยอรมันก็จะทำให้ผลของการแพ้ชนะเป็น47นะครับ ส่วนทางเยอรมันเองนะครับตอนนี้นะครับก็แข่งไปแล้ว10นัดเป็นชนะ3แพ้7นะครับแต่หากว่าแพ้ให้กับแคนาดาก็จะเป็นชนะเป็นแพ้3นะครับเป็นชนะ3แพ้8นะครับและก็ในส่วนที่หากว่าเยอรมันสามารถเอาชนะได้ก็จะเป็นชนะ4นะครับแพ้7แต่ถ้าเกิดเยอรมันนะครับแพ้ไปเลย ก็ตกรอบเหมือนกันนะครับสำหรับนัดนี้ส่วนสาวไทยของเรานะครับเจอกับอิตาลีนะครับหากว่าสาวไทยเอาชนะได้นะครับสาวไทยของเราก็จะมีโอกาสทำคะแนนผลแพ้ชนะเป็น6กนะครับแต่ถ้าเกิดแพ้ก็จะมีผลแพ้ชนะเป็น57ส่วนทางโปรแลนด์นะครับก็เหลือนัดสุดท้ายเหมือนกันนะครับตอนนี้โปรแลนด์อยู่ เป็น47นะครับถ้าโปรแลนด์เอาชนะบบลแกเกียได้นะครับโปรแลนด์ถึงจะมีคะแนนผลแพ้ชนะเป็น57แต่ถ้าเกิดแพ้โปรแลนด์ก็ตกรอบเลยนะครับสำหรับคู่ของโปรแลนด์ก็ต้อง,องรอลุ้นกันนะครับส่วนคู่ของเยอรมันนะครับนัดที่12เยอรมันแข่งกับสหรัฐอเมริกานะครับหากว่าเยอรมันชนะจากแมตช์ของแคนาดานะครับ เยอรมันก็จะมีผลชนะเป็น4,7อยู่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดมาชนะ USA อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น5,7ทําให้สูสีกับสาวไทยของเรานะครับแต่ว่าทางถ้าเยอรมันนะครับแพ้ให้กับทาง USA เยอรมันก็จะตกเป็น4,8นะครับกรณีที่ชนะแคนาดามาก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดแพ้แคนาดาตั้งแต่นัดที่11 เยอรมันก็ตกรอบนะครับส่วนแคนาดาเองนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นทีมที่ได้เปรียบอยู่นะครับเพราะว่าเหลือแข่ง2นัดนะครับแล้วก็ผลชนะก่อนที่จะแข่ง2นัดนี้เป็น4-6หากว่าแคนาดาเอาชนะได้ตั้งแต่นัดที่เจอกับเยอรมันนะครับก็จะขยับไปเป็น5-6นะครับผลแพ้ชนะแล้วก็ถ้าเกิดมาเก็บได้ในส่วนที่แข่งกับเนเธอร์แลนด์อีกก็จะเป็น6 6 นะครับซึ่งถ้าสาวไทยของเราแพ้อิตาลีนะครับสาวไทยของเราก็จะตกรอบแต่ถ้าเกิดสาวไทยของเราชนะอิตาลีก็จะเป็น66เท่ากับแคนาดานะครับแล้วก็ค่อยมาวัดกันอีกทีหนึ่งว่าใครจะมีในส่วนที่เป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของเซตเรื่องของคะแนนกันต่อไปนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับก็ต้องรอลุ้นกัน ขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลนะครับที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะครับก็เรากําลังวิเคราะห์เกมที่เหลือนะครับว่าสาวไทยของเรามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับอีกทีมหนึ่งที่ถากว่า2นัดนี้นะครับเอาชนะได้ก็สามารถที่จะมาวัดกันถ้าทุกทีมที่พูดถึงนี้จบที่5-7นะครับผลแพ้ชนะนะครับซึ่งในส่วนที่เป็นคะแนนจะเป็นตัวถัดไปที่เอามาเป็นเกณฑ์นะครับ เขาจะยึดหลักผลแพ้ชนะก่อนสำหรับนัดที่จะเจอในเวลา9นาฬิกานี้นะครับหรือว่า9้าโมงเช้าของเราก็จะเป็นนัดของแคนาดากับเยอรมันนะครับซึ่งก็เป็นนัดที่มาวัดกันนะครับหากว่าเยอรมันทุบแคนาดาได้นะครับแคนาดาก็จะตัดคะแนนลงไปอีก1เซต1แมตช์นะครับแต่ถ้าเกิดแคนาดาสามารถทุบเยอรมันได้นะครับ แคนาดาก็จะมีผลแพ้ชนะเป็น5-6กก็ 6. เป็นเรื่องที่ลุ้นแล้วก็น่าติดตามจริงๆขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลนะครับที่ดูกับเราอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งเราก็กำลังสรุปเกมนัดที่เหลือแล้วก็พูดคุยเกมของสาวไทยที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สูสีนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าพูดถึงเกมเมื่อคืนนะครับสาวไทยของเราทำได้ยอดเยี่ยมมากนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่แข่งแล้ว กินใจแฟนวอลเลย์บอลเลยนะครับแอดดูอยู่ก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็โอเคมากๆครับสำหรับเกมเมื่อคืนนะครับนี่เป็นฟอร์มแล้วก็เป็นสไตล์ของไทยของเราจริงๆหากว่าไทยของเราเล่นได้แบบนี้นะครับรับรองเลยว่าหลายคู่นะครับที่เจอผ่านมาก็คงจะ,ะจับทางไม่ถูกกันเลยนะครับแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามอยู่ใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์ของเราได้เลยนะครับเพราะว่า เป็นช่องทางหนึ่งที่เราไว้แลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยกันสำหรับเกมที่เหลือนะครับอย่างที่ได้เห็นตอนหน้าจออยู่ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าทีมที่มีโอกาสแน่ๆนะครับก็คือไทยแคนาดานะครับเราไปพูดถึงคะแนนนะครับหากว่าทุกทีมจบที่5-7นะครับแคนาดาถ้าจบ5-7นั่นหมายความว่าแคนาดาจะแพ้ไป1 1เกมนะครับ แคนาดาก็จะได้คะแนนขยับมาเป็น15นะครับซึ่งก็เท่ากับสาวไทยของเราหากว่าสาวไทยของเราแพ้นัดนี้นะครับสาวไทยของเราก็มี15คะแนนเหมือนกันส่วนโปรแลนด์นะครับถ้าเอาชนะได้นะครับโปรแลนด์ก็ขยับมาเป็น57แล้วก็คะแนนก็จะไปอยู่ที่15คะแนนเหมือนกันเยอรมน,นีนะครับเยอรมนก็ต้องทํางานเหนื่อยนะครับเพราะว่าเยอรมันถ้าอยากได้ ชนะ5-7จะต้องชนะ2นัดที่เหลือนะครับซึ่งก็ยากเหมือนกันต้องเยอรมันต้องท่าให้แคนาดาชนะนะครับเยอรมันก็จะไม่มีโอกาส5-7นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเกมลุ้นที่น่าสนใจมากๆนะครับหากว่าเยอรมันเอาชนะแคนาดาได้นะครับนั่นหมายความว่าเยอรมันก็จะมีลุ้นกับ USA, USA นะครับเพื่อที่จะทำผลแพ้ชนะให้ได้5-7 สำหรับเยอรมันนะครับถ้าชนะ2นัดก็จะทำคะแนนไปได้อีก6คะแนนนั่นหมายความว่าเยอรมันก็จะจบ5 7แบบ 10, 17 17คะแนนนะครับ57แบบ17คะแนนก็นนถือว่า,าทำได้ขนาดนี้คือเข้ารอบได้เลยนะครับเพราะคะแนนจะขึ้นสูงนะครับแล้วก็ทางแคนาดานะครับตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นแคนาดาว่า จะสามารถที่จะเอาชนะทางเยอรมันแล้วก็ชนะเนเธอร์แลนด์ได้ไหมนะครับแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าเยอรมันกับเนเธอร์แลนด์ตอนนี้คือมาแรงจริงๆนี่ก็เป็นสรุปนะครับที่เราต้องรอล,ลุ้นนะครับว่า8ทีมสุดท้ายาจะเป็นทีมใดนะครับสำหรับแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ1,300กว่าท่านนะครับต้องขอบคุณจริงๆเรากำลังสรุปนะครับว่า เกมนัดที่เหลือว่าทีมใดจะมีโอกาสที่จะเข้ารอบได้มากที่สุดนะครับและสาวไทยของเราจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนสำหรับคอมเมนต์นะครับสรุปเรามีสิทธิ์เข้ารอบ8ทีมหรือเปล่าครับตอนนี้นะครับรอผลการแข่งขัน,ขนสาวไทยของเราเหลืออีกหนึ่งนัดนะครับเพราะว่ารอแข่งกับอิตาลีนะครับหากแพ้ไทยเราจะจบ ผลแพ้ชนะเป็น5-7หากเอาชนะได้ไทยของเราจะเป็น6-6แต่ถ้าเกิดทีมใดนะครับที่เหลือไม่สามารถทำเป็น6-6ได้ไทยของเราก็จะเข้ารอบได้เลยนะครับแต่ทีมที่เราจะต้องดูแล้วก็รอลุ้นอยู่นั่นก็คือทีมของอาทางแคนาดานะครับหรือแม้กระทั่งเยอรมันหากว่าเก็บได้2นัดรวด เยอรมันก็จะเป็นทีมที่มาเหนือไทยนะครับเพราะว่าถ้าเก็บ2นัดรวดแบบได้3คะแนนแคนาดาเยอรมันก็จะเก็บไป17คะแนนแต่ถ้าไทยเราเอาชนะได้นะครับก็ไม่มีปัญหาไทยของเราก็จะได้ไป18คะแนนซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องยากแต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถครับหากว่าไทยของเราโชว์ฟอร์มเหมือนเมื่อคือนนะครับไทยของเราก็มีสิทธ์สูงเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นเกมที่ต้องรอลุ้นกันนะครับแต่อันดับแรกก็มาลุ้นให้สนุกก่อนนะครับนั่นก็คือคู่ของแคนาดากับเยอรมันนะครับซึ่งก็จะถ่ายทอดสดแข่งขันในอีก ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นั่นก็คือเวลา9นาฬิกานะครับตอนนี้ก่อนที่จะไปลุ้นคู่ของเยอรมันกับแคนาดาเราก็มาสรุปแล้วก็มาพูดคุยกันก่อนนะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็ดูอยู่ตอนนี้นะครับทั้ง1,600คนและก็รวมพูดคุยได้ผ่านทางช่องแชทนะครับเราจะ ดูคอมเมนต์ของทุกคนนะครับเพื่อนทุกคนเลยแล้วก็มาพูดคุยกันใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับเราจะได้มาพูดคุยกันเห็นต่างอย่างไรสามารถที่จะมาพูดคุยได้เลยเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์ของอน้องๆกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ากัปตันผู้พรนพันเขาพูดว่าอย่างไรนะครับซึ่งเขาก็พูด ซึ่งกัปตันชมพู่นะครับเขาก็พูดไว้ดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันนี่ก็พูดได้น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของสองสาวนะครับที่ให้สัมภาษณ์ไปเดี๋ยวเราจะไปฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลำบากมากแต่ว่าวันนี้เราก็แก้เกมมาทันเวลาพอดีค่ะคือเราเล่นบอลผสมเขาบอลผสมไม่ค่อยดีหนูแล้วก็เป็นไงบ้างลูกวันนี้เกมค่ะก็ก็วันนี้เป็นเกมที่สนุกสนานอีเกมนึงนะคะเพราะว่าเขาเขาก็ทําการบ้านเรามาดีเหมือนกันแล้วก็เราก็สามารถแก้แก้เกมในสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วก็พลิกกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้ค่ะไม่แต่วันนี้ดูเหมือนเกมกับ ถ้าพี่แคลร์สองคนนี้เราบล็อกเขาได้เขาทําคะแนนไม่น้อยไปเราคิดเยอะอันนี้เป็นสูตรเราเลยแม่ก็ที่เราแจับเขาเลยวันนี้เออจริงๆแล้วเราก็ต้องจับเขาอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาคือตัวทําคะแนนหลักของทีมเขาค่ะเราก็ต้องดูเขาเป็นพิเศษเลยค่ะเราก็ต้องบอกเขาให้ได้สักแต้ม<ช>วันนี้พูดอย่างนั้นหัวหน้าทีมเพราะวันนี้จริงๆแล้วเราเล่นดีมากๆล้วเอาเขาอยู่เลยนะออ้ยจริงๆมันมากค่ะมันมากใน,ในสนามก็คือแบบมันมากแล้วเขาก็ากเขาก็สู้ล้วสุดนะ<ช>เขาก็แบบหืมไม่ได้เลยนะ เขาก็ไม่ได้เลยนะแต่พวกเขาก็สู้เขาแบบว่าพลิกตําราสูตรบอลแบบทับหน้าแทบหลังหลอกซ้ายหลอกขวามาตลอดใช่ไหมใช่ค่ะต้องหลอกเขาเพราะว่าเขาว่าแบบจ้องเราตลอดเลยอะ่ะเขาก็จ้องเราเขาก็จ้องกินเรา <c oughs> เราก็กินเขาต่างคนต่างกินอย่างเห็นได้ชาร์ตสั้นมาสั้นกลับไปไหม,มเขาก็ลุกเราสูฤทลิ์เหมือนกันแต่นี้ถือว่าเ,าเป็นเกมที่สนุกมากๆเกมหนึ่งที่แม้ว่าเราเราจะแพ้แต่ว่าโอ้โหเ,เขาจะได้คะแนนเรานี่แล้วก็เหนียวเน้อ <c oughs> ใช่ไคใช่ค่ะเป็นยัไงบ้างเวลามีสคนที่รับก็ลอดเลยเวลาอยู่แดนหลังก็สนุกดีค่ะมันก็มันก็ก็สนุกดีเหมือนแบบมันโดนยิงอ่ะอะไรประมาณนั้นก็แบบยิงมาเลยชนมาจุดหน้าอะไรเงี้ยค่ะก็สนุกค่ะสนุกจริงๆริงบอลบราซิลไม่ได้แรงอะที่พี่หลายคนที่ถ้าเทียบกับประเทศอื่นที่เราเคยโดนมาอืมก็แรงแรงแรงอยู่นะคะแรงแรงะเร็วแล้วก็แรงด้วยค่ะถ้าคือโดนเต็มเ็มก็แรงอะ ใจะมีหลายลูกที่บีนก็ฟาดเขานะคะวันนี้ใช่ค่ะคือฟาดได้ต้องฟาดแล้วค่ะจังหวะนี้ครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์พูดคุยของน้องๆนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับที่ฟอร์มของน้องนะครับสามารถทําได้และเราก็ลุ้นกันสนุกจริงๆนะครับเพรนี้าก็สําหรับเกมพรุ่งนี้นะครับเราจะเจอกับทางอิตาลีนะครับ ก็ต้องมาลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปสำหรับแฟนๆที่มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ผ่านช่องแชทได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าทางแคนาดาและก็เยอรมันนะครับที่ยังเหลือการแข่งขันอีก2นัดนะครับส่วนไทยกับโปรแลนด์ก็จะเหลืออีกคนละน,นัดนะครับ สำหรับเกมการแข่งขัน9โมงเช้านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามไลฟ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะรอลุ้นคู่ของแคนาดากับเยอรมันนะครับหากว่าคู่นี้ผลออกมาเป็นอย่างไรก็คงจะมีผลกับสาวไทยของเรานะครับสำหรับแฟนเบสบอลที่ติดตามอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันตอน9โมงเช้านะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามอยู่เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีตออ9โมงเช้านะครับสวัสดีครับ